สวัสดีครับกระผมอิสระพงษ์ดอกยอ คีตศิลปินชำนาญงาน สำนักการสังคีตกรมศิลปากรครับ
ดิฉันณัฐิกาเอี่ยมท่าไม้ คีตศิลปินชำนาญงานสำนักการสังคีตกรมศิลปากรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตึกถาวรวัตถุถนนหน้าพระธาตุค่ะ เพื่อพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งจัดทำโดยหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ภายในอาคารประกอบด้วย 2 นิทรรศการครับ โดยนิทรรศการแรกเป็นนิทรรศการตู้ลายทอง ซึ่งได้รวบรวมตู้ลายรดน้ำที่ใช้ใส่หนังสือ ในหอพระสมุดวชิรญาณสำหรับพระนคร ตู้ลายทองเหล่านี้เป็นฝีมือช่างไทยในสมัยโบราณ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ครับ
นิทรรศการที่ 2 จะเป็นนิทรรศการเหรียญที่ระลึกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกเพื่อพระราชทานในโอกาสต่างๆ ซึ่งเป็นที่ระลึกและเป็นอนุสรณ์ให้ในเหตุการณ์สำคัญต่างๆค่ะ
สำหรับตู้ลายทองเหล่านี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวม ด้วยมีพระราชดำริว่า ตู้เหล่านี้เป็นฝีมือช่างไทยสมัยโบราณ ที่ได้รับการสร้างสรรค์ขึ้นอย่างประณีตงดงาม จึงควรค่าที่จะเก็บรักษาไว้ไม่ให้สูญหาย อีกทั้งจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ศึกษาวิชาช่างสืบไป ปัจจุบันตู้ลายทองส่วนหนึ่งเก็บรักษาอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติเทเวศร์ และอีกส่วนหนึ่งได้นำมาจัดแสดงในนิทรรศการครั้งนี้จำนวน 48 ตู้ แบ่งตามเนื้อหาเช่น พุทธประวัติ ชาดก ทวารบาล หรือเทพผู้พิทักษ์ รามายณะ หรือรามเกียรติ์เป็นต้น ทั้งนี้ผู้เข้าชมนิทรรศการสามารถสแกน QR Code เพื่ออ่านประวัติและรายละเอียดของตู้แต่ละหลังได้ จากป้ายที่ตั้งอยู่ด้านหน้าตู้ครับ
สำหรับเหรียญในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างเหรียญสำหรับพระราชทานเนื่องในโอกาสต่างๆแล้ว ยังทรงสร้างเหรียญราชอิสริยาภรณ์สำหรับพระราชทานเป็นที่ระลึก ตลอดจนเป็นบำเหน็จความกล้าหาญ บำเหน็จความชอบในราชการ หรือบำเหน็จความชอบในพระองค์พระมหากษัตริย์ เหรียญที่ระลึกเหล่านี้นับเป็นหนึ่งในหลักฐานร่วมสมัยที่แสดงให้เห็นเรื่องราวความเป็นไปในรัชสมัยของพระองค์ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการตู้ลายทอง และนิทรรศการเหรียญที่ระลึกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ที่อาคารถาวรวัตถุ หรือตึกแดง ถนนหน้าพระธาตุได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ โดยจะเปิดให้เข้าชมทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และปิดในวันจันทร์และวันอังคาร รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ ทั้งนี้ขอความร่วมมือผู้เข้าชมนิทรรศการ ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคไวรัสโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุข และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดครับ
นอกจากนี้ หอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร ยังได้จัดพิมพ์หนังสือตู้ลายทองภาคหนึ่ง สมัยอยุธยาและสมัยธนบุรี หนังสือเล่มนี้รวบรวมข้อมูลตู้ลายทองที่เป็นฝีมือช่างในสมัยดังกล่าว ซึ่งกรมศิลปากรได้เคยจัดพิมพ์ครั้งแรกไปเมื่อพุทธศักราช 2523 และเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงความสำคัญของฝีมือช่างไทยในอดีต กรมศิลปากร มอบให้สำนักหอสมุดแห่งชาติจัดพิมพ์หนังสือตู้ลายทองภาคหนึ่ง สมัยอยุธยาและสมัยธนบุรีอีกครั้ง โดยพิมพ์สีทั้งเล่ม จัดจำหน่ายในราคาเล่มละ 870 บาท ผู้สนใจสามารถซื้อได้ที่ร้านหนังสือกรมศิลปากรอาคารเทเวศร์ หรือสั่งซื้อออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ bookshop.finearts.go.th สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจศูนย์หนังสือกรมศิลปากร หรือโทร 0 2164 2501 ต่อ 1004 ค่ะ